พอดีเพิ่งได้ใบขับขี่ใหม่ครับเลยยังไม่ค่อยชินถนนลูกรังเท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องบอกฉันก็รู้ละ ปกติคงนั่งแต่บนตัวควายอะสิ ไม่เคยนั่งหรอกบนรถป้ายแดงอะไรเงี้ย เฮ้ย ขับดีๆสิ
รอรถตรงนี้เหมือนกันเหรอคะ
ค่ะ
รถมาแล้วเหรอคะ
ถอยนิดนึงได้ไหมคะจะขึ้นรถค่ะ
ใจร้ายจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณแอลลี่ใช่ไหมครับ
ก็แอลลี่ไงคะถ้าไม่ใช่แอลลี่แล้วจะเป็นใครล่ะคะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมรีบไปส่งเลยนะครับคุณแอลลี่
อือหือกลิ่นอะไรเนี่ย เหม็นเหมือนขี้ควายเลย
อ่าครับครับงั้นผมไปต่อเลยนะครับ
อุ้ย นี่ขับรถอะไรของนายเนี่ยขับดีๆหน่อยได้ไหม เฮ้ย ลมเสียงจริงเลย บ้านนอกมากเลยทางก็ไม่ดี
เอ่อขอโทษทีครับเออทางเข้ามันก็จะแย่หน่อยนะครับคุณแอลลี่มันเป็นแบบนี้แหละครับ
ไอ้โง่เอ้ยแต่งตัวก็มอซอ ใช้สมองขับรถหน่อยได้ไหม รถป้ายแดงเนี่ยไปเช่าเขามาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย
เออโทษทีครับพอดีเพิ่งได้ใบขับขี่ใหม่ครับเลยยังไม่ค่อยชินถนนลูกรังเท่าไหร่ครับ
ไม่ต้องบอกฉันก็รู้ละ ปกติคงนั่งแต่บนตัวควายอะสิ ไม่เคยนั่งหรอกบนรถป้ายแดงอะไรเงี้ย เฮ้ย ขับดีๆสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ย
รถเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย แกรู้ไหมรถป้ายแดงเขาไม่อยากให้มีตำหนิ
เออไม่เป็นไรละครับรถเขามีประกันชั้นหนึ่งครับ ผมว่าเราไปกันต่อเลยไหมครับคุณแอลลี่
สภาพอย่างแกคงไม่มีปัญญาชดใช้หรอก ขับรถอะขับให้มันดีๆหน่อยได้ไหม อย่างโง่ได้ปะ สภาพอย่างแกอะชาวนาอย่างแกอะ คงไม่มีบุญวาสนาซื้อรถคันละสองล้านหรอก ขับรถก็โง่แต่งตัวก็สะทุนเหม็นขี้ควาย
น้ำค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ เออขอเข้าเรื่องเลยนะคะพอดีว่าเจ้านายของฉันเนี่ยสนใจที่ดินผืนนี้ค่ะพอดีว่าที่ดินผืนนี้สวยมากก็เลยอยากจะเออ พัฒนาอ่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ค่ะถ้าถ้าเราได้ที่ดินผืนนี้นะคะที่ดินข้างๆของคุณคุณพี่เนี่ยก็จะราคาขึ้นด้วยนะคะก็เลยอยากจะ
อื ม
<laughs> อยากจะได้ที่ดินผืนนี้มากเลยอะค่ะ
อืมแต่ว่าก็คงต้องพูดเรื่องราคากันอีกทีนะคะ
<laughs> ถ้าราคาสูงเนี่ยก็ มันก็ต้องต่อกันนิดนึงนะคะแต่ถ้าราคาถูกเนี่ยก็ ก็อย่างที่ว่าค่ะถ้าทำธุรกิจเนี่ยที่ดินของคุณพี่ก็จะ ราคามันก็จะอัพสูงขึ้นนิดนึงค่ะ
เข้าใจค่ะแต่ว่าที่ดินผืนเนี้ยค่ะพอดีว่ามีสองชื่อที่ถือครองอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็คือชื่อของนุ้ยเองแล้วก็พี่สาวอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องคุยกับพี่สาวนุ้ยก่อนว่าเขายินดีที่จะขายไหมแต่สำหรับนุ้ยนุ้ยโอเคนะคะ
อ๋อ
พี่สาวน่าจะไม่มีปัญหาค่ะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ขาย
เอาพี่มาพอดีเลย
<laughs> อันนี้พี่สาวฉันสวัสดีค่ะ
ฉันไม่ขาย
<laughs> พอดีคือเจ้านายของฉันเนี่ยสนใจมากค่ะแล้วถ้าเขาได้ที่ดินผืนเนี้ยเขาจะให้ราคาสูงด้วยนะคะคุณพี่
ต่อให้ราคาสูงขนาดไหนฉันก็ไม่ขาย ลูกชายฉันเล่าให้ฟังหมดแล้ว และไอ้คนที่คุณดูถูกเนี่ยมันลูกชายฉันเอง แล้วรถที่ไปรับคุณมาเนี่ยมันก็รถป้าเอง แล้วไอ้ที่ดินเนี่ยที่รถมันเหยียบเข้ามาแล้วคุณนั่งเข้ามาเนี่ย สุดลูกหูลูกตาเนี่ยมันก็เป็นของลูกชายป้า คุณดูถูก ชาวไร่ชาวนา แต่คุณอยากจะไปได้ที่ของชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะ อย่าหวังเลย ว่าฉันจะขายให้ คุณกลับไปซะเถอะ ไม่ขาย นุ้ยส่งแขก
คุณพี่ขาใจเย็นก่อนนะคะ
เออ
ไม่ขาย
คุณพี่คะคุณพี่คะเดี๋ยวก่อนนะคะ อุ้ย คุณน้องคะคือเจ้านายของฉันสนใจที่ดินมากอะค่ะช่วยพูดกับคุณพี่หน่อยได้ไหมคะ
เออ
ถ้าไม่ได้ที่เนี่ยฉันต้องเดือดร้อนมากแน่ๆเลยค่ะ
คุณแอลลี่คะ
ช่วยพูดหน่อยได้ไหมคะ
คุณแอลลี่คะ ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีพี่ก้อยเขาถือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้ย
โอ้ยนุ้ยคงพูดเลยไม่ได้แล้วงั้น
ตายแล้ว
งั้นเดี๋ยวนุ้ยขอตัวก่อนนะคะพอดีว่าหลานนุ้ยค่ะต้องขับรถไปส่งนุ้ยข้างนอกไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยทำไมคนบ้านนี้มันโง่กันจังเลยเนี่ย
จอดเข้าที่เข้าทางลูก
อ๋อโอเคครับแม่เดี๋ยว
อืม
นี่
ผมจอด
เปิดรถสิ
มาทางไหนอ่ะ ก็กลับไปทางนั้นเลยครับ รถนี้มันเหม็นขี้ควายไม่ใช่เหรอ เชิญเดินกลับครับ
อีโง่
คนเรานี่มันจริงๆนะลูกนะ มันดูถูกคนแต่ภายนอกจริงๆ ไม่เคยคิดหรอกว่าคนที่กำลังดูถูกอยู่นั่นน่ะไส้ในเขาเป็นยังไง จำไว้นะลูก อย่ามองคนแต่รูปลักษณ์ภายนอก
โอเคครับแม่
ที่เนี้ยของลูก จะขายเมื่อไหร่ก็ได้ แม่ไม่ได้เห็นแก่เงิน จนให้พวกที่มองไม่เห็นคุณค่าของคนน่ะ มันมาดูถูกเอา
โอเค
ปะเอารถ เก็บเข้าที่จอดรถปะปะปะ
โอเคครับแม่เดี๋ยวผมเอารถไปเก็บก่อนนะครับผม
เออเออแม่จะเข้านาหน่อย
ครับ
อย่าเข้าใจตัวตนคนใจร้าย ด่าวอดวายไม่สนใครหน้าไหน ลับหลังร้ายต่อหน้าดีพูดคมคาย เจอชาวนาไม่ขายที่เดินกลับเอง